สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่สุวรรณภูมิ กำลังจะเดินทางไปยุโรป ก็เข้ามาก็งงๆกับสุวรรณภูมิเนาะ เพราะว่าเงียบมาก ร้านค้าก็หายไปเยอะ Chanel ก็ไม่อยู่ กุชชี่ก็ไม่มี แล้วก็เนี่ยค่ะ เงียบเหงาเนี่ย จริงๆไม่มีคนเลยเห็นปะคือบรรยากาศผิดกับที่เคยเป็นสุวรรณภูมิ คนเยอะๆ แย่งกันซื้อของ ก็นะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็คงดีขึ้นค่ะ เดี๋ยวยังไงระหว่างทางจะถ่ายไปให้ดูว่าที่ฟินแลนด์ เพราะว่าต้องไปต่อเครื่องที่เฮลซิงกิ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ที่เบอร์ลินเป็นยังไงบ้าง ยังไงตามดูกันต่อนะคะ ไม่มีคนเลยเห็นไหม